ครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับโอ้โห3คู่วันนี้ผ่านพ้นไปแบบสุดมันเลยครับ เชื่อว่าถูกอกถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านแน่นอนครับ ที่รับชมผ่านทาง True4U ช่อง 24 ครับนี่เราเดินทางมาถึงคู่เอกครับเพชรเมืองสรวง ก.ซอยตันฝ่ายแดงนะครับกับเพชรสีทอง ส.ศักดิ์นรินทร์คู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ครับ122กับ123ปอนด์เรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเพชรเมืองสรวง 68 ครั้งนะครับชนะ61แล้วก็แพ้17 ครั้งนะครับสำหรับฝ่ายแดง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสีทอง ส.ศักดิ์นรินทร์ครับนายวิชัยอุบลบานครับ22 ปีจากชัยภูมิดีกรีนี่แชมป์มวยรอบใหญ่ถึง2รอบเลยนะครับทั้งแชมป์มวยรอบ CP เมจิเงินล้านแล้วก็แชมป์มวยรอบไก่ ย่าง5ดาวเงินล้านนะครับ สองแชมป์มวยรอบรับเงินรางวัลไปเป็นล้านเลยครับฝ่ายน้ำเงินสำหรับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณแมนเปลี่ยนขุนทศนะครับแล้วก็มีคุณนรินทร์เทียมชัยบุญทวีให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ศักดิ์นรินทร์ครับนักชกในดวงใจมหายอดมวยตลอดกาลยอดมวย2แบบครับพี่มาศ สามารถพยัคฆ์อรุณ78 ครั้งครับชนะ45แพ้31แล้วก็มีเสมอ2ครั้งครับ
คู่นี้ครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับจิรศิลป์ศิลรัศกุลครับ ให้คะแนน3ท่านมีนารินทร์ทองหิรันชัยยุทธขำนเรศแล้วก็ศาสตราสุภาใสครับ จอมฝีมือเจอกันครับมีการต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์นะครับเพชรเมืองสวงชกในพิกัดน้ำหนัก122ปอนด์ครับส่วนเพชรสีทอง123ปอนด์ผลงานล่าสุดเพชรเมืองสวงชนะแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ส่วนเพชรสีทองแพ้แก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ครับเท่ากับว่าทั้งคู่นี้เจอกับนักชกคนเดียวกันมานะครับในผลงานล่าสุด แล้วก็ย้ำกับแฟนมวยครับต้องย้ำบ่อยๆเลยครับเพราะว่าอ้าวว่า แฟนมวยค้างคือเลยครับนึกว่าไปซะแล้วครับ วันพุธหน้าครับ9สิงหาคมครับเราเหลือเวลาอีก6วันเท่านั้นเอง เราต้องมาเจอกันที่นี่นะครับในศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยครับ โปรโมเตอร์โบ๊ทของเรานะครับได้ขุมกำลังหลักครับจากสายศึกเกียรติเพชรแล้วก็กลุ่มพลังใหม่ครับทำให้10คู่เอกที่ต้องดูครับและต้องมาดูที่เวทีด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสดแล้วก็ไลฟ์สดทุกช่องทางไม่มีครับต้องตีตั๋วเท่านั้นนะครับเป็นการกระตุ้นมวยไทย5ยกของเราครับวันพุธหน้านะครับตั๋วล็อก3-400 บาทกับคู่มวยแบบนี้ครับ ด่วน99สจ.ต้งปาจีนเจอกับกำปั้นทองช5พยัคฆ์แพรวพราวเพชรพราวฟ้าเจอกับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินมังกรเหล็กเปิ้ลนครเจอขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนสู้ศึกทีซีมวยไทยเจอเพชรแสนแสบสจ.ต้งปราจีนเพชรเมืองศรีทีเด็ด99เจอจอมพรัญชัยกำชัยพอหลักบุญครับประทะกับเดโชปอบริลักษ์ บังตอพอหลักบุญเจอขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนดีเซลเล็กบิวเจซีเจอกับเพชรสมานสอสมานกาเมน ชายล่าพอหลักบุญชิงฝีมือกับโฟกัสแอสสันป่าตองแล้วก็คู่ปิดท้ายหลังขาวอสังประภัยครับเจอกับขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัยครับไม่ดูไม่ได้ครับพี่บอล10คู่เอกครับพุธหน้า
ครับย้ำเลยนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดทุกช่องทางนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดมาเจอกันที่เวทีราชดำเนินครับพุธที่ 9 สิงหาคม ทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ครับปรึกษาฟรี 0815553555 ครับตอนนี้ต้องขอบคุณด้วยกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรวมถึงคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจรางวัลเพิ่มเติมมาไต่ก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางนี่อย่างละ 30,000 บาทนะครับสนับสนุนโดย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลและก็บริหารงานอยู่ครับขอขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
โอ้ซ้ายเตะคืนหนักๆเลยนะครับ ยกที่2ครับคู่เอกของรายการแดงนี่เพชรเมืองสวงครับ น้ำเงินเพชรสีทองครับว่ากันว่านี่โอ้โหเจ้าพ่อแชมป์มวยรอบเลยแหละครับ ขยับเข้า เดินเข้าไปแล้วครับเพชรเมืองสวงครับ เตะซ้ายครับ แหมวันนี้ต่อทั้งน้ำหนักต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับเพชรเมืองสวง
เป็นมวยที่รูปร่างดีมากครับสำหรับมุมน้ำเงินครับ เพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์ครับ รูปร่างช่วงชกนี่หุ่นม้าเทศเลยนะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับ แฟนมวยต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าคู่นี้ประเภทเชิงสูงครับ เตะขาไปแล้วครับ ถ้าใครเดินพรวดพลาดนี่มันอาจจะกระทงหลงทางได้ครับ
นี่ พักจังหวะความดุเดือดเข้มข้นเหลาใจครับของ3คู่ที่ผ่านมาครับ คู่นี้ประเภทจังหวะ IQ หลักเหลี่ยมฝีมือครับ ถือว่าเป็นมวยอาวุธเยอะอาวุธจุกจิกชกยากด้วยกันทั้งคู่ ซ้ายครับ แดงเพชรเมืองสวงซ้ายน้ำเงินเพชรสีทองขวาแต่บางจังหวะเพชรสีทองแกก็ยืนเป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับเนี่ยครับ <laughs> ซ้ายกับซ้ายอีกแล้วตอนนี้ มาฮะดูครับเดี๋ยวต้องดูครับแน่ไม่แน่ฝ่ายน้ำเงินรุ่นน้องมาเจ้าของแชมป์มวยรอบใหญ่2รอบเลยครับคุณเอก
ลุ้นไปด้วยกันครับ เตะซ้ายโต้ขึ้นด้วยขวาครับ ออกยาวๆเลยนะครับ เพชรสีทองครับถีบไว้ก่อนครับเพชรเมืองสวง ช่วงปลายละ แข้งขวาครับ ขยับขยับเข้ามาอ้าวเจอถีบไว้ก่อนครับ
ฝีมือเจอฝีมือครับใครคือยอดฝีมือตัวจริงครับ เพชรเมืองสวงนี่ปัจจุบัน 24 ปีครับ นักสู้จากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์นะครับส่วนเพชรสีทองก็ อยู่สระบุรีครับ เป็นลูกหลานจากสระบุรีแล้วก็ซ้อมอยู่ที่นั่นด้วย หมดยก 2 ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนแป๊บเดียว
บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดรวมถึงงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรครับโทรไปที่ 0860 ตอง2 ตอง 8 ขอขอบพระคุณครับ
หน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วครับไม่กระพริบตาครับ จ้องกันที่จังหวะจ้องกันที่ฝีมือครับไม่หลุดไม่หลวมอ้าวแต่ว่ากรรมการบอกว่าชกหน่อยครับ ออกอาวุธกันหน่อยครับ นี่เตะซ้ายครับเพชรเมืองสวงเตะขวาคืนครับเพชรสีทอง
กรรมการก็เริ่มจะเร่งแล้วนะครับ ยกนี้ยก3แล้วครับ ทั้งคู่มีแข้งเป็นอาวุธหลัก แดงนี่ถนัดขวานะครับจากกาฬสินธุ์ น้ำเงินนี่ขออภัยครับแดงถนัดซ้ายนะครับจากกาฬสินธุ์ส่วนน้ำเงินนี่ขวา จากสระบุรีครับ เริ่มจะสาดแข้งกันเน้นๆครับอยู่ที่ว่าแข้งของใครนี่จะเข้าไปนาบชายโครงได้เยอะกว่ากันครับ
<laughs> นี่ครับ ยก3ผ่านมาครึ่งยกดูครับ เดี๋ยวดูครับ1ปอนด์ที่ฝ่ายแดงต่อให้จะมีผลหรือเปล่า ลองคู่เอกดินเนอร์ทองกับโฟวินนี่ดินเนอร์ทองต่อให้1ปอนด์ไม่มีผลนะครับ ผู้ที่ต่อก็ยังชนะอยู่ต้องดูครับคู่นี้1ปอนด์มีผลไหม นี่ครับ ขยับ ชิงเลยครับเดี๋ยวดูครับใครออกก่อนใครเข้าเป้ามากกว่ากันเสียบเข้าไป ขยับแล้วก็เสียบซ้ายเลยครับ สำหรับเพชรสีทองในเกาะ กันไว้มาหาจังหวะ นี่แหละครับมาเหน็บกรรมการไป1ทีครับคุณเอก
ไปโดนกรรมการเฉยอ้าวเขมือบกันที่ตรงนี้แหละครับที่จังหวะที่ความแม่นยำเลยครับเด้งไปครับ แล้วยกขึ้นมาคาไว้เลยนะครับจังหวะวงในของเพชรเมืองสวงครับเพชรสีทองก็เสียบขึ้นเหมือนกันครับ นี่ครับก้าวไปเสียบเลยครับดักไปแทงเลยครับเพชรสีทองเพชรเมืองสวงเสียบคืนแล้วตั้งกำแพงไว้ครับนี่ครับเกี่ยวไว้เลยครับเก็บอาวุธคู่ต่อสู้
จังหวะล็อกคอกดคอนี่ทำได้ดีนะครับเพชรเมืองสวง ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยครับ เพชรสีทองต้องแก้ในให้ได้ครับเจอล็อกคอต้องชูคอไว้ครับตีเริ่มจะอาศัยความใหญ่ขวางไว้ขวางไว้ยัดมาครับเพชรเมืองสวง คู่นี้เชื่อว่าอาจจะต้องลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ ซ้ายครับขวาคืนมาคือทั้งคู่เนี่ยเป็นนักมวยที่เก็บอาวุธเก่งทั้งคู่ครับ ในดูเหลี่ยมจับใครจะชิงความได้เปรียบครับแหมตั้งแขนทั้งคู่ครับยังไม่มีใครขึ้นคอได้ หมดยก3พักแป๊บเดียวครับ
ให้มาจัดที่คาทัศน์ครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 0815553555 ครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลด 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
โอ้3ยกก่อนหน้านี้ผ่านมานี่เอียดอาร์ตเลยนะครับเดี๋ยวดูครับมาเห็นหน้าเห็นหลังยกที่4ยกนี้หรือเปล่าครับ เอา ดูครับ ยังไงครับออกไม่ออกครับถีบมาเตะคืนครับพยายามจะก้าวไปเสียบแต่ว่าไม่ถึงนะครับเข่าของเพชรสีทองนะครับ
ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เพชรเมืองสวงกับเพชรสีทองครับใครเดินเปิดเกมนี่ก็ ถือว่าออกอาวุธได้ชัดเจนนะครับ ใกล้เคียงครับชิงกัน ถีบไว้ก่อนครับเพชรเมืองสวง ขยับหาช่องเจาะแข้งขวาจากเพชรสีทองหมัดมาครับวงใน ล็อกกดคอไว้ครับกดคอไว้ ต้องชูคอนะครับพอเจอกดคอต้องชูคอให้ได้ครับ
<laughs> นี่ครับมาขวางไว้อาจารย์จิรศิลป์แก่แยกมาก่อน นี่ครับยกสี่ เดี๋ยวดูครับมาซ้ายกับขวาใครถึงก่อนขวาติดบังซ้ายก็ติดบังครับ นี่ครับ ครับขยับขยับขยับ ดูมานี่ครับมันอย่างที่คุณออสกับคุณเอกแจ้งไว้ครับเป็นนักชกที่เก็บกันอาวุธเก่งด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นนี่ครับมันจะต้องหาจังหวะพอเหมาะพอเจาะในการจู่โจมเพื่อที่จะอาศัยจังหวะได้เปรียบครับคุณเอก
เพชรสีทองเตะก็โดนเตะคืนมาครับ แทงซ้ายครับ โอ้แล้วดูครับต้องกระชุ่มกระชวยยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมามากกว่านี้แหละครับเพชรสีทองครับ เพชรเมืองสวงเดินเข้าหาครับเตะซ้าย เตะขวาคืนมาครับเพชรสีทอง แทงเข่าซ้ายครับเตะซ้ายขึ้นมา นี่ครับโอ้โหศอกหน้าครับพยายามลักสับเอาเลยครับ
อยากจะทำอะไรต้องรีบทำหน่อยนะครับ เพชรสีทองก็หาช่องเจาะครับ ยึกยักหาช่องอยู่ครับ ถ้าแข้งขวาอย่างเดียวนี่เพชรเมืองสวงแกเห็นนะครับ ถ้าเตะมาก็ยกบัง ขยับแล้วไม่ถอยด้วยครับซ้าย เพชรสีทองโอ้โหเตะสูงครับมาดีที่ยังติดการ์ดอยู่ครับถีบไว้ก่อน
เนี่ยครับโอ้โห ว่าอ่ะนี่ครับมาแฟนๆบอกน้ำเงินน้ำเงินครับมาเร่งเกมขึ้นมาหน่อยนึงครับ ดูเพชรสีทอง มาแกหมดแต่จ้องจะไปเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เยอะแล้วครับ อ่ะมาลืมจู่โจมหรือเปล่าเพชรสีทองหมดยกที่4พักกันแป๊บเดียวครับ คู่ที่8ดีเซลเล็กกับเพชรสมานคู่ที่9ชายล่ากับโฟกัสแล้วก็เอกคู่ที่10ครับหลังขาวกับขุนหาเล็กพุธหน้านะครับพุธที่9สิงหาคมนี้มีนัดกันที่เวทีมวยราชดำเนินเรียนย้ำเลยครับไม่มีการถ่ายทอดสดทุกช่องทางนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดทุกช่องทางนะครับอ่ะนี่ครับFC คุณออส KO กับคุณเอกชุมพรมาเจอตัวเป็นๆได้เลยครับพุธหน้า9สิงหาคมครับ
เอามาดูมวยดีกว่าครับน่าจะมีประโยชน์มากกว่ามาเจอผมสองคนนะครับ เพราะซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยครับทั้งรายการนักชมยอดมวยเลยครับ
แต่ว่าข่าวดีนี่มีดีเจด้วยนะดี
อ้าว
โอ้
เจมาด้วยดีเจมาด้วย
งั้นผมมาดูดีเจละ
ครับ ตั๋ว400 บาทเท่านั้นเองนะครับในวันพุธหน้าครับศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยห้ามพลาดเลยนะครับ10คู่เอกต่างศึกต่างสายทั้งรายการครับ
ครับ
มาจับไปจับมานี่แข็งแรงกว่าเห็นแล้วนะครับเพชรเมืองสวง เพชรสีทองจะต้องฮึดของหนักๆหน่อยครับ มีฮึดไหมครับ
การคอหน่อย
การขอโอ้หลายเด้งเลยนะคุณเอก
การคอหน่อยการคอ ขอลูกการคอแล้วกันยาวๆแบบนี้ครับ เดินเข้าไปครับเพชรสีทองครับ แล้ว คิดนานนะครับโดนถีบเลยครับ
โอ้โห มาก็เหมือน มวยมีระดับครับแหมพอเบียดเสียดสีแล้วมาตอนนี้มาในหัวแกก็น่าจะคิดว่าอาศัยลูกไหนพลิกเกมได้ครับ โอ้โหดูครับ ยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งยก แต่ก็โดนอาวุธสะสมไปเยอะพอสมควรครับ4ยกที่ผ่านมาครับ ทำให้เนี่ยครับยกนี้ก็เลยดูเหนื่อยๆลงไปนิดนึงครับเพชรสีทอง วันนี้เชื่อว่าในหัวเขาก็คงแบบไม่พอใจผลงานของตัวเองแหละครับเพราะว่าเจอคู่ชกรุ่นพี่ที่ มวยทรงเดียวกันทางเดียวกันครับเก็บกันอาวุธเก่งทำให้เนี่ยครับจู่โจมไม่ได้เลยครับพลิกมาทุกกระบวนท่าแล้วครับแต่ว่าก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดถนี่ครับ ดูครับ พละกำลังนี่มันยังเหลือเฟือแล้วครับโอ้โหแต่ว่าดูครับ คิดอยู่ครับว่าจะใช้ลูกไหนเข้าทำ รุ่นพี่ครับคุณเอก
แต่ว่าดูจากอาการของเจ้าตัวแล้ว ก็ไม่อยากจะเอาแล้วครับเพชรสีทองครับ แม้ว่าสถานการณ์ จะดูแหม่หลังพิงฝาก็ตามครับ นับถอยหลังแล้วล่ะครับ วันนี้ก็4คู่นะครับ ช่วงแรกทางหน้าจอ True4U หมายเลข24ครับ ส่วนอีก4คู่ช่วงหลังก็อย่าลืมนะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์ครับยังติดตามได้แล้ววันที่9ครับมาเถอะครับ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับมาจารึกด้วยกันครับวันที่9ครับวันพุธที่จะถึงเนี่ยครับ
ไม่มาถือว่าไม่ใช่แฟนมวยตัวจริงนะครับแล้วก็ไม่มีถ่ายทอดสดแล้วก็ไลฟ์สดทุกช่องทางด้วยนะครับคืออยากจะดูก็ต้องตีตั๋วแหละครับ400 บาทเท่านั้นเองครับถือว่าเป็นการกระตุ้นวงการมวย5ยกของเราครับ สุดท้ายท้ายสุดครับไปที่เพชรเมืองสวงกอซอยตันครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์ไปครับพี่บอล
ครับวันนี้ครบถ้วนครับเวลาหมดแล้วครับศึกเพชรยินดีสุดมัน